สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร พอตัดรถถังมันซื้อเรือพอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำพอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบินพอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงใน มึงจะเอาเครื่องบินรบมาบินกรีดยางให้คนบึงกาฬหรือไงล่าสุดพ่อมันตายจะลอยกระดูกพ่อมันที่อ่าวไทยยังเดือดร้อนภาษีประชาชนเอา F-16 2 ลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นศรีเจริญกับพ่อของมัน ผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเรา เงินภาษีเกินเติมน้ำมัน F-16 มึงไปหาเติมเอาเองแปลกไหมไอ้คนพวกนี้มันจะซื้อเรือดำน้ำมันเคยถามไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ รถถัง 7,000 ล้านเครื่องบิน VIP 8,700 ล้าน มันเคยถามหัวใจตัวมันเองไหม มันเคยตักน้ำใส่กะโหลกแล้วถามตัวเองไหมว่าจะเอาเงินที่ไหนไอ้ลุงเนี่ยมึงยังขี้เกียจนั่งในสภามึงยังหลับเลยมึงยังขี้เกียจเลยส่วนไอ้เรือดำน้ำเครื่องบินรบรถถังรถบ้ารถบออะไร ถ้ามึงเซียนกระสันอยากจะได้นักเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอนายพลแล้วให้นายพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยก ช่วยยางพาราที่เถอะมันแก้ปัญหาด้วยการซื้อรถถังรถถังเกี่ยวอะไรกับยางพาราก็ไม่รู้ เราก็ไปร้องมันใหม่ยางพาราช่วยด้วยช่วยด้วยลุงช่วยด้วย บอกได้เลย ซื้อเรือดำน้ำ ชาวบึงกาฬก็ตกใจว่าเฮ้ยเราซื้อเรือดำน้ำแล้วยางพารามันจะดีขึ้นได้ยังไง แม่ก็เลยไปร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยบอกได้ซื้อเครื่องบินรบ F-35 มึงจะเอาเครื่องบินรบมาบินกรีดยางให้คนบึงกาฬหรือไง ดังนั้น พรรคก้าวไกลหมดความอดทนกับมันแล้ว สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร พอตัดรถถังมันซื้อเรือพอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำพอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบินพอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงในกินทุกเม็ดเอาทุกดอกล่าสุดพ่อมันตาย จะลอยกระดูกพ่อมันที่อ่าวไทยยังเดือดร้อนภาษีประชาชนเอา F-16 2 ลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นศรีเจริญกับพ่อของมัน ผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเรา เงินภาษีเกินเติมน้ำมัน F-16 มึงไปหาเติมเอาเองแปลกไหมไอ้คนพวกนี้พี่น้อง พอเราบอกว่าเรา